เกินคำบรรยายค่ะทุกคนอีกหนึ่งร้านที่พี่อังอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จัก ตามพี่อังเข้ามาในร้านเลยนะ ที่นี่คือร้านหลงหรือหลงคาเฟ่นั่นเองค่ะ เมื่อได้มาเช็คอินร้านนี้แล้วต่างก็หลงรักร้านนี้กันไม่ใช่น้อย และที่สำคัญได้สัมผัสกับกลิ่นอายของศาลเจ้าที่เก่าแก่ แต่ก็มีความร่วมสมัยด้วยสีสันภาพวาดข้าวของวัสดุตกแต่งที่ย้อนยุค แต่ก็ไม่ได้ตกยุค ท่านใดที่มาถึงจังหวัดพิษณุโลก ร้านนี้พี่อังแนะนำเลยนะ อยู่ห่างจากวัดใหญ่หรือวัดพระพุทธชินราชประมาณ 400 เมตรเองค่ะ และอยู่ริมแม่น้ำน่านบรรยากาศแบบนี้น่าเช็คอินไหมล่ะ พี่อังเชื่อว่าต้องถูกใจสายถ่ายรูปแน่นอนจ้า ส่วนราคาของเครื่องดื่มไม่ได้แรงอย่างที่คิดเลยนะ มีโอกาสมาเช็คอินที่จังหวัดพิษณุโลกต้องแวะมานะจ๊ะ ตัวพี่อังเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าศาลเจ้าเก่าแก่สามารถมารีโนเวทได้สวยขนาดนี้ พี่อังไลฟ์สดเวลาเที่ยงตรงของทุกวัน อยากรู้จักพี่อังให้มากขึ้น จิ้มแฮชแท็กพี่อังด้วยรักทัวร์มานะ พี่อังรออยู่นะคะ